วัดโกโตกุอิน เป็นวัดในพระพุทธศาสนานิกายโจโด ซึ่งเป็นนิกายทางพระพุทธศาสนาแบบดั้งเดิม ที่ก่อตั้งโดยนักบวชโฮเนน เป็นสาวกของพระอามิตตพุทธ พระพุทธเจ้าแห่งดินแดนตะวันตก เชื่อกันว่าคำปฏิญาณดั้งเดิมของพระอามิตตพุทธ คือการปลดปล่อยสรรพสัตว์โดยไม่คำนึงถึงเพศ อายุ หรือฐานะทางสังคม ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีส่วนร่วมในการกระทำที่ดีหรือชั่วในชีวิตก็ตาม ตามระบบของโจโดแล้ว มีเพียงคนเดียวที่ต้องสวดมนต์ เพื่อรับความคุ้มครองจากพระอมิตตพุทธ และได้เกิดใหม่ในดินแดนอันบริสุทธิ์ของเขา นี่คือคำสอนของนิกายโจโด ภายในวัดโกโตกุอินนี่เอง ยังมีสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่ง ถือว่าเป็นสุดยอดและเป็นปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุที่สำคัญ คือพระใหญ่ไดบุสึ หรือพระใหญ่แห่งคามาคุระ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางลานวัด มีขนาดมหึมา ตั้งอยู่บนพื้นที่โล่ง ท่ามกลางพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งพระใหญ่ไดบุสึนี้มีขนาดเป็นสองรองจากหลวงพ่อโตวัดไทเดนจิเท่านั้น พระใหญ่ไดบุสึเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญที่สุดของเมืองคามาคุระ ตั้งอยู่ที่วัดโคโตกุอิน เป็นพระพุทธรูปที่มีความสูงถึง สิบสามจุดสามห้า เมตร มีน้ำหนักถึง เก้าสิบห้า ตัน เป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่เป็นอันดับสองของญี่ปุ่น รองจากหลวงพ่อโตแห่งวัดโทไดจิ เมืองนารา จากหลักฐานพบว่าพระพุทธรูปไดบุสึนี้สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ในตอนแรกนั้น พระพุทธรูปอยู่ในห้องโถงของวัด แต่ตัววัดได้รับความเสียหายจากพายุและแผ่นดินไหวอยู่หลายครั้ง จนในที่สุดจึงไม่มีตัวอาคารของวัดพระใหญ่ไดบุสึจึงตั้งอยู่กลางแจ้ง พระใหญ่ไดบุสึนั้นสร้างจากโลหะสำริดและทองแดง โดยช่างฝีมือดีที่เห็นได้จากองค์พระเป็นสีเขียวเพราะว่าเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีเกิดการออกไซด์ของโลหะที่สะสมมาเป็นเวลานานจนองค์พระเป็นสีเขียวหรือว่าจะเป็นสีสนิมก็ได้ ตามพงศาวดารได้อธิบายถึงความสำเร็จของผู้สำเร็จราชการแห่งคามาคุระ ซึ่งเป็นโชกุนตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบสอง ถึงกลางศตวรรษที่ สิบสาม กล่าวถึงการสร้างพระใหญ่นั้นว่าเริ่มสร้างในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสอง ร้อยห้าสิบสอง นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อที่ว่านักบวชนิกายโจโรได้รวบรวมเงินบริจาค จากผู้คนเพื่อสร้าง แต่ความชัดเจนในเรื่องของลักษณะเฉพาะการสร้างหรือ ศิลปินที่สร้างนั้นยังไม่มีการระบุได้อย่างชัดเจน หลังจากที่พระพุทธรูปองค์นี้ อยู่กลางแจ้งมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้มีการบูรณะพระพุทธรูปให้มีความคงทนมากขึ้น เพื่อป้องกันการพังทลายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว โดยรายละเอียดของพระพุทธรูป ตามพุทธลักษณะแล้ว วัดโกโตกุอินและพระใหญ่ไดบุสึผ่านความสัมพันธ์ของไทยและญี่ปุ่น วัดโกโตกุอินไม่เพียงแต่เป็นวัดที่สำคัญของชาวญี่ปุ่นเท่านั้นแต่ยังมีความสำคัญกับชาวไทยอีกด้วย ด้วยเหตุที่ว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ในวันที่ สี่ เมษายน เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ได้เสด็จเยือนวัดโคโตคุอิน พร้อมทั้ง ได้ปลูกต้นสน และสิ่งที่ยังเป็นประจักษ์พยาน นอกจากภาพถ่ายแล้วก็ยังมี ต้นสนที่ ทั้งสองพระองค์ได้ปลูกไว้ ในขณะเดียวกัน อีกต่อมาอีกภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ก็ยังเคยเสด็จพระราชดำเนิน และยังปลูกต้นสนไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกของการเสด็จพระราชดำเนินตั้งแต่ยังเป็นพระบรมโอรสาธิราช นี่ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญทั้ง ชาวไทยเอง และก็ชาวญี่ปุ่นเองที่มีต่อ วัดโกโตกุอิน และ พระใหญ่ไดบุตสึ